<laughs> มันย่านเศษปูนตกลงมามันครับ
แม่
มัน เอาเอาออกซะก่อน เอาขวดออกซะก่อนละ
แซ่นะ แซ่ทั้งนี้ แซ่ห้องแซ่บ้านข่อยห้อง
ขวดออกซะก่อนขวดซะก่อนเอาเอาเอาน้ำมาสีดหน่อยนั่นล่ะ เอ้ย เอาน้ำมาสีดมันจะมาง่ายหน่อยนะ
นี่นะครับ จอมพลังผู้ดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ <laughs> ห้ามฉีดมาทางผมเด้อ <laughs> กล้องจะเปียก <laughs>
บ่แม่นกวดนี่ซะก่อน เอาที่ปูนออกซะก่อนล่ะ
แม่แซ่แม่ โอ้ไม่แซ่เจ้าไง โอ้ยไม่แซ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ ก็ไปไว้ใส่เล็กแซ่
ก็เอาก็เอานะ ก็เจ้ายางต่อยมาแล้วล่ะ ไม่ใช่ครับผม เนาะ เก่า เออเอา กวดกวดออกมาตั้งที่โลดล่ะ
แข่งขันหน่อย แข่งขันหน่อยกำลังถ่ายกล้องอยู่เลย <laughs> ถ่ายรูปอยู่เลยเนี่ย มันขูลงมาตลอดบ่ โอ้กะย้อนดอก อ๋อขูดปูน